เวลา สิบห้านาฬิกาสิบแปด นาที เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารศูนย์แสดงสินค้าและจำหน่ายสินค้าทางการเกษตร ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส ซึ่งตั้งขึ้นเพื่อรองรับผลผลิตทางการเกษตร ตลอดจนเป็นศูนย์แสดงและจำหน่ายสินค้าที่ครบวงจร รวมทั้งเป็นที่ศึกษาเรียนรู้ให้เกษตรกร จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ โอท็อป ที่ผลิตโดยส่วนงานต่างๆของศูนย์ อาทิ สบู่กลีเซอรีน จากกลุ่มงานพัฒนาที่ดิน ผ้าทอผลิตภัณฑ์จากกระจูดและหญ้าแฝก จากกลุ่มงานส่งเสริมอุตสาหกรรม พิมเสนน้ำ ยาหม่อง จากกลุ่มงานโรคติดต่อ สบู่นมแพะ จากกลุ่มงานปศุสัตว์ เห็ดหลินจืออบแห้ง จากกลุ่มงานวิชาการเกษตร รวมทั้งผลิตภัณฑ์จากศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทราย ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้ และศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน อาทิ กระเป๋าไหมญี่ปุ่น ชาผักเชียงดา น้ำพริกปูม้า นอกจากนี้ยังจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรของศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทอง ที่ได้รับความสนใจ อาทิ ผักสลัด ผักไฮโดรโปนิกส์ ข้าวโพดหวาน มะพร้าวน้ำหอม ไข่ไก่ น้ำลูกหม่อน และผลไม้ตามฤดูกาล มีการวางแผนการผลิตเพื่อให้สามารถส่งผลผลิตออกจำหน่ายได้ทุกวัน รวมถึงพืชผักและสินค้าแปรรูป อาทิ ขนมดอกจอก กล้วยฉาบ น้ำนมข้าวโพด ส้มแขกแช่อิ่ม จากโครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองรับผิดชอบ จำนวน เจ็ด ฟาร์ม ทั้งยังมีส่วนจำหน่ายกาแฟและเครื่องดื่ม โดยระยะแรกจะซื้อเมล็ดพันธุ์กาแฟ จากศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทรายเป็นวัตถุดิบหลัก ซึ่งได้วางแผนการนำเมล็ดพันธุ์กาแฟ จากโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริมาใช้เป็นวัตถุดิบต่อไป นอกจากนี้ยังมีสินค้าโอท็อปของจังหวัดนราธิวาส อาทิ กลุ่มผ้าบาติก กลุ่มผลิตภัณฑ์กระจูดบ้านทอน และบ้านพรุกาบแดง กลุ่มทอผ้าบ้านต่อหลัง บ้านใส่ขาว และกลุ่มทำนาบ้านต่อหลัง กลุ่มน้ำพริก กลุ่มปลากุเลาเค็มอำเภอตากใบ เพื่อสร้างตลาดสร้างรายได้แก่ประชาชนอย่างต่อเนื่องยั่งยืน สนองพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสาน รักษาและต่อยอด เพื่อความอยู่ดีมีสุขของราษฎร